แต่ปากเคี้ยวเบาๆ จนอิ่มแล้ว ชายแก่ก็เอายาที่เตรียมไว้ในถ้วยเล็กๆ ส่งให้เขากินอีก จากนั้นแกก็ให้เหล็กนอนพัก ก่อนที่แกจะขอตัวออกไปทำธุระต่อ เหล็กนอนลืมตามองเพดานอย่างใช้ความคิด เมื่อเขาหายเป็นปกติแล้ว สิ่งแรกที่เขาจะต้องทำก่อนเป็นอันดับแรกคืออะไร เวลานี้เขาคิดถึงเมียและลูกมากที่สุด แต่ก็รู้สึกผิด
เออ
ขณะเดียวกันที่ไม่สามารถปกป้อง
ฮ้องก็ยังขี้คร้านฮ้องนี่เฮ้ย
หากเขาเฉลียวใจ
ฟังไปฟังมาว่า
ไปหลบซ่อนตัวที่อื่นเสียก่อน เรื่องร้ายคงไม่เกิด
ฟังไปฟังมาว่าเสียงตด
รู้สึกโกรธตัวเองเป็นที่สุด จนอยากจะฆ่าตัวตาย ไม่สนใจคนที่เขารัก แต่เขายังตายไม่ได้ ตราบใดที่ไอ้พวกคนชั่วยังไม่ยอมเสวยสุข กูขอเวลาอีก 2 วัน ไอ้เลอสัน ไอ้สิงห์ ไอ้ลอย พวกมึงได้เจอนรกของจริงแน่ เหล็กเค้นเสียงออก
มันก็หยังก็ ขาหักไม้ว่าติ
ความโกรธแค้นที่ยากจะบรรยายได้
อันหมู่เขาออกมาฮ้องอยู่ทางนอก มันก็ยังฮ้องอยู่ในนั้น ฮ้องเลย โอ้ย จนน้ำตาแตกน้ำตาแตน เอ้า มิดแล้ว เซาฮ้องแล้วบัดนี้ มันว่าคนหัวร้อนบ่ มันเลยเซาฮ้อง โอ้ย น้ำตาแตก น้ำตาแตน อึ่งหยังมาฮ้องจั่งซั้น ว่ามันเสียงตดเด้ ฮ้องอีกแล้ว โอ้ย ตาแตกน้ำตาแตน อึ่งหยังก็มาฮ้องจั่งซั้น ก็พากันฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่ของแปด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 อยู่เฮ้ย
กินข้าวยัง
ฮะ
มีข้าวบ่
บ่ มีหุงอยู่บ่ เอ้า มิดแล้ว แอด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 อยู่เฮ้ย มิดแล้ว สงสัยตื่นเสียงคนหัวร้อง เซาฮ้องแล้ว หัวเราะว่าติ บ่ได้หัวหยังแน่นอนว่าเสียงตด ฟังคักๆ ก็แม่นเสียงอึ่งฮ้อง